Miss World ต้องทำให้เห็นว่า
All right. The moment
เวทีนี้คือเวทีคุณภาพนะคะป้าจู
we all been waiting for.
ป้าจูไม่เล่น ป้า จูมาถึงเวลา
Now we get to know
ไทยแลนด์แล้วค่ะป้าจู
who
Miss World ปีนี้เป็นของไทยอย่าง 100%แบบขาวสะอาดไม่มีเส้น
our new Miss World will It is.
สวยครบจบ
Over to you, Mrs.
ตอบ คำถามดีที่สุด
Julia Morley.
ป้าจูไม่เล่นนะคะ
Well, Miss World
Miss World Thailand เท่านั้นค่ะ
2025
ไม่เล่นค่ะป้าจู
is
ป้าจูดูตื่นเต้นนะคะป้าจู อย่าเล่นนะคะ อย่าเสี่ยงนะคะ มันคือไทยแลนด์ค่ะป้าจู ป้าจู
Thailand.
Oh my god ป้าจูฉันรักเธอ Oh my god ป้า จูหลุด Oh my
Christina, we request you please count our second
ฉันเห็นหน้าป้าจูเมื่อกี้รู้เลยป้าจูแบบถึงเวลาไทยแลนด์แล้วจริงๆ คือแบบหลังจากที่ฉันแกงมาเป็น
Ethiopia, congratulations, you are our second position winner.
เวลายาวนานแบบมันถึง เวลาแล้ว โอ้ย god โธ่
While we offer congratulations
โอปอผู้หญิงคนแรก ของ
to Ethiopia on being runner-up.
ประเทศไทยที่สร้างประวัติศาสตร์ ได้มงฟ้าอันแรกที่เรารอคอยมานาน
Now, Christina.